สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาเฮียแชร์ Channel นะครับ วันนี้เฮียจะพาไปนะครับ ไป ลงทะเบียนนะครับ รับ สิทธิ์นะครับประกันวัคซีนแพ้วัคซีนโควิดนะครับผมกับ Tesco Lotus ฮะแอปพลิเคชัน Clubcard นะครับผมของ Tesco Lotus นะครับ ก็ตอนนี้นะครับทาง Tesco Lotus นะครับ ได้มีจัด แจก ทะเบีย ประกันนะครับ แพ้วัคซีนโควิดนะ ประกันแพ้วัคซีนโควิดนะฮะไม่ใช่ประกันโควิดนะครับ ไม่ใช่แบบติดโควิดแล้วจ่ายนะ แต่ว่าเป็นเหมือนเราฉีดวัคซีนที่รัฐจัดหาให้อ่ะแล้วแพ้อย่างเงี้ยครับเขาก็จะมีเหมือนสามารถเคลมสิทธิ์ได้มีเงินชดเชยให้เรานะครับผมกับแอปพลิเคชัน Tesco Lotus Clubcard นะครับผมก็เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ ขั้นแรกนะครับเปิดแอปพลิเคชัน Tesco Lotus Clubcard นะครับขึ้นมานะครับ กดขึ้นมา หลังจากนั้นนะครับก็ลงชื่อเข้าใช้นะครับผม แต่ว่าถ้าเราเคยลงทะเบียนแล้วมันก็จะขึ้นให้เองอัตโนมัตินะครับ คลิกไปที่แลกแต้มครับ รอสักครู่นะครับ รอให้โหลดก่อน ครับผม ตอนนี้นะฮะในเมนูแรกนะครับ มันก็จะขึ้นมารับประกันแพ้วัคซีนโควิด -19 นะครับ ทุน100,000 บาทนะครับ ตอนนี้เหลือตอนที่ณวันนี้นะฮะเหลืออยู่ที่ 2,281 สิทธิ์นะครับผมก็จะมีแต้มใช้แต้มทั้งหมด 199 แต้มนะครับ ก็ 200 แต้มเลยนะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ ก็คุณได้อันนี้คือเฮียกดไปแล้วนะครับ ก็จะบอกว่าคุณได้ใช้สิทธิพิเศษนี้ครบตามจำนวนแล้วนะครับผมก็ ถ้าเกิดว่ารับฟรีนะครับ ประกันแพ้วัคซีนโควิด -19 กรณีโคม่า 100,000 บาทและรับ และค่ารักษาพยาบาลสูงสุด 10,000 บาท ค่าเบี้ยประกันมูลค่า 99 บาทนะครับผมอันนี้เหมือนเราแบบไม่ต้องจ่ายค่าเบี้ยปกตินะครับ 99 บาทนะครับผมแต่เรากดใช้ 199 แต้มนะครับบัตร Clubcard นะครับ เราก็สามารถที่จะได้รับประกันโควิดฟรีนะครับผมก็อันนี้นะฮะเขาให้กดแลกสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 สิงหาหรือกว่าของจะหมดนะครับเขาให้ทั้งหมด 10,000 สิทธิ์นะครับ แต่ตอนนี้คือ ใช้เหลืออยู่แค่ 2,000 สิทธิ์นะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็อย่าลืมไปกดแลกกันนะครับผม อีกอย่างหนึ่งที่ตอนนี้บัตร Clubcard นะครับ ให้เราแลกได้นะครับ ก็มีลุ้นนะครับ iPad Pro รุ่น 11 นิ้วนะครับ 128 จิกนะครับ ก็ใช้ 30 นะครับ แต้มนะครับในการแลก1สุดลุ้นนะครับเขาแจกแค่ 1 เครื่องนะ ต้องไปลุ้นกันเดี๋ยวเองนะครับ มูลค่า 27,900 บาทนะครับจำนวน 1 รางวัลนะครับผม iPad Pro 11 นิ้วนะครับ 27,900 บาทสำหรับใครที่สนใจนะฮะก็สามารถใช้แต้มของ Clubcard นะครับ 30 แต้มแลก1สิทธิ์ลุ้นนะครับ ได้ถึงวันที่ 31 กรกฎาคมคือสิ้นเดือนนี้นะครับผมก็วิธีการกดร่วมลุ้นสนุกไปเลยนะครับ แล้วกดยืนยันครับ ครับ เท่านี้นะครับก็ใช้ 1 สิทธิ์ลุ้นนะครับ ไปแล้วได้ 1 สิทธิ์ลุ้นนะฮะ30 แต้มแลก 1 สิทธิ์ลุ้นนะครับแลกได้ถึงวันที่ 31 กรกฎาคมนะครับตอนยังไงอยากให้แลก ก่อนวันที่ 31 นะ เพราะว่าวันที่ 31 มักส่วนใหญ่แล้วสุดท้ายมันจะมีปัญหา error เรื่องระบบอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมครับขอบคุณนะครับที่ติดตามจนจบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจเฮียด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ